เคยเห็นไหมนักวิทยาศาสตร์จะมาศึกษาเรื่องการมีอยู่ของนรกเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ถือว่าศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ไปไม่ถึงจุดนั้นแต่แรกแล้วมันเป็นคำตอบไปในตัวไหมว่าจุดนั้นไม่มีอยู่ คือในทัศนคติของคนสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามักจะคิดว่าถ้าเราเรียนรู้วิทยาศาสตร์เราเข้าใจหลักวิทยาศาสตร์มากขึ้นเนี่ยจะยิ่งทำให้เราปฏิเสธพระเจ้า นั่นก็หมายความว่าศาสนาจะถูกตีตราจะถูกทำให้เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับวิทยาศาสตร์ไปเสียทั้งหมดทั้งที่ในความเป็นจริงนะครับในมุมมองของวิชา Philosophy of Science ที่เรียกกันว่าเป็นวิชาปรัชญาวิทยาศาสตร์เนี่ยนักปรัชญาวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาไม่ได้ถือว่าตัววิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะมาตอบเรื่องพระเจ้ามีหรือไม่มีด้วยซ้ำไป นักปรัชญาวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้พิจารณาว่าวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่จะมาปฏิเสธในเรื่องการมีอยู่ของพระเจ้าเลยไม่ว่าท่านจะค้นพบค้นคว้าอะไรก็ตามแต่นะครับมันไม่เกี่ยวข้องในเรื่องการตอบคำถามว่าพระเจ้ามีหรือไม่มีอยู่วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความรู้ที่จะมีขึ้นเพื่อปฏิเสธพระเจ้าและก็ไม่ใช่ความรู้ของวิทยาศาสตร์ทุกอย่างจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่ศาสนาสอนเพราะอะไรเพราะวิทยาศาสตร์คือการค้นคว้าตามขีดความสามารถที่จะเข้าถึงได้ ซึ่งในหลักของวิทยาศาสตร์นั้นยังเปิดโอกาสที่จะทำให้การทดลองที่ถูกสรุปว่าถูกต้อง มีน้ำหนักในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นทฤษฎีที่ผิดพลาดในอนาคตก็ได้นั่นคือหลักของวิทยาศาสตร์ฉะนั้นในวันนี้หากมีการค้นพบหรือค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์และผลสรุปผลลัพธ์ของมันออกมาขัดกับหลักการศาสนาณขณะวันนี้มันไม่ได้หมายความว่าความเชื่อของศาสนานะครับหลักศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าจะต้องสั่นคลอนหรือถูกพิสูจน์ว่าเป็นเท็จแต่อย่างใดเนื่องจากว่าการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์นั้นไม่มีนักวิทยาศาสตร์ระบุว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นแฟกต์เป็นความจริงตายตัวที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงหลักคิดทางปรัชญาวิทยาศาสตร์ก็คือการค้นคว้านั้นมีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอก็เรียกว่าวิทยาศาสตร์นั้นทำหน้าที่ในการอธิบายพูดถึงการค้นคว้าที่จะเป็นไปได้ในอนาคตการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นความจริงเสมอไปวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เปลี่ยนทฤษฎีหรือเพิ่มเติมอยู่แทบจะทุกปีเนี่ยมีกันอยู่ตลอดในอดีตนะครับมนุษย์เคยเชื่อกันในทฤษฎีที่เรียกกันว่าจักรวาลนั้นเป็นนิรันดร์เป็นอนันต์คือหมายถึงว่าจักรวาลนั้นมีอยู่มาแต่เดิมโดยไม่มีจุดเริ่มต้นครั้งหนึ่งเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เคยมีความเชื่อแบบนี้และในวันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็เกิดทฤษฎีใหม่ในการอธิบายต่อว่าจักรวาลมีจุดเริ่มต้นในตระกูลที่เชื่อว่าจักรวาลมีจุดเริ่มต้นเนี่ยจะแบ่งเป็นอีกกี่ตระกูลก็ค่อยว่ากันจะเป็นบิ๊กแบงหรืออะไรก็แล้วตามแต่ก็มีคำอธิบายหลากหลายเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องจักรวาลคู่ขนานอีกมันก็จะมีคำอธิบายแบบนี้ไปเรื่อยๆใครก็ตามแต่ที่ค้นพบทางวิทยาศาสตร์และบอกเลยว่าในอนาคตจะไม่มีคำตอบอื่นหลังจากนี้อีกถือว่ามันไม่ได้เป็นหลักทางวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำไปคนที่พูดอย่างนั้นจริงๆความคิดที่มองว่าการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแบบนี้แหละตายตัว จะไม่มีคำตอบอื่นหลังจากนี้นั่นเป็นปรากฏการณ์ของการปะทะกันระหว่างวิทยาศาสตร์ในสมัยแรกกับศาสนาคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าในพื้นที่ภาคพื้นทวีปยุโรปเนี่ยครั้งในอดีตนักวิทยาศาสตร์เป็นกลุ่มคนที่ถูกกดทับเป็นกลุ่มคนที่ถูกกดทับซึ่งประสบการณ์ส่วนนี้ประสบการณ์แบบนี้มันไม่มีอยู่ในฝั่งโลกอิสลามในฝั่งโลกอิสลามเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค้นคว้าวิจัยกันอย่างเปิดเผยและตัวผู้ปกครองในโลกอิสลามเป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนนะครับสำนักนี้ด้วยซ้ำไปมุมที่หนึ่ง คือการขัดแย้งกันในรายละเอียด นะครับรายละเอียดระหว่างสิ่งที่ศาสนาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ กับสิ่งที่วิทยาศาสตร์พูดเกี่ยวกับรายละเอียดทางธรรมชาติง่ายๆเลยกันนะครับก็คือเรื่องของคำอธิบายการกำเนิดชีวิตมนุษย์ในทางศาสนามีรายละเอียดคำอธิบายเกี่ยวกับการกำเนิดชีวิตมนุษย์แตกต่างกันไปเอาว่าหลักๆใน3ศาสนาที่มีความเชื่อคล้ายๆกันก็คือยิวคริสต์อิสลามเนี่ยเรามีคำอธิบายเกี่ยวกับกำเนิดชีวิตมนุษย์แรกก็คือคำอธิบายที่ว่าอาดัมเป็นมนุษย์แรกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้มีชีวิตโดยเดิมนั้นได้อาศัยอยู่ในสวรรค์ของพระองค์และหลังจากนั้นก็ได้ออกมาจากสวรรค์แล้วก็ลงมายัง โลกใบนี้ซึ่งคำอธิบายแบบนี้แน่นอนครับมันขัดกับรายละเอียดของวิทยาศาสตร์ในซีกของดาร์วินิซึมหรือ evolutionism คือคนที่เชื่อในเรื่องทฤษฎีวิวัฒนาการที่อธิบายกำเนิดชีวิตมนุษย์คือบรรพบุรุษของมนุษย์เนี่ยไม่ใช่อาดัมแต่จะเรียกว่าเป็นมนุษย์วานรหรือเป็น ape หรืออะไรก็แล้วตามแต่ และวิวัฒนาการมาจากสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์ซึ่งน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าลงไป นะครับอันนี้เป็นการขัดแย้งกันในรายละเอียดกับขัดแย้งในเชิงวิธีคิดพื้นฐานคือ คนที่มีหัวหนักไปทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีทัศนคติอยู่ประการหนึ่งก็คือทัศนคติที่มองว่าการสังเกตการค้นพบกลไกภายในธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราปฏิเสธพระเจ้า ธรรมชาติรอบกายเราเนี่ยนะครับเวลาเราไปค้นคว้าค้นคว้าค้นคว้าเราจะเจอกลไกของมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นการค้นคว้าในทางดาราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในทางพืชพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นในทางชีวะก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีทัศนคติที่มองว่าการค้นคว้าเหล่านี้ทำให้เราเจอคำอธิบายซึ่งไม่ต้องพึ่งคำอธิบายของพระผู้เป็นเจ้า คุณก็จะเห็นเลยว่าคนที่ฝักใฝ่วิทยาศาสตร์แบบนี้จะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบบนี้ไปปฏิเสธพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นยิวคริสต์หรืออิสลามเนี่ยฝ่ายที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยไม่เคยปฏิเสธเลยว่าธรรมชาติรอบกายที่เป็นการสร้างของพระผู้เป็นเจ้านั้น ไม่มีขั้นตอนรายละเอียด ของการ ดำเนินไปอยู่คือหมายความว่าฝ่ายที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยไม่เคยปฏิเสธเลยว่าธรรมชาติรอบกายเราเป็นสิ่งที่สังเกตการศึกษาตรวจสอบและจะเจอกลไกของมันได้แต่ทัศนคติของฝ่ายที่เชื่อศาสนานั้นมองว่ากลไกหรือกฎที่แฝงอยู่ในระบบธรรมชาติซึ่งดำเนินไปอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเนี่ยมันเป็นการสร้างที่มีพระผู้เป็นเจ้าอยู่เบื้องหลังการสร้างนั้น ฉะนั้นการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าท่านจะค้นพบอะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิเสธพระเจ้าและมันเกี่ยวข้องกับการยืนยันถึงการมีพระผู้สร้างด้วยซ้ำไปในมุมมองของฝ่ายที่ศรัทธาในพระเจ้าอย่างน้อยที่ผมพูดได้คือในศาสนาอิสลามเราไม่ได้บอกว่าพระเจ้าสร้างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกายของเราเนี่ยโดยปราศจากเหตุและขั้นตอนของมันไม่ได้บอกว่าเด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมาได้โดยไม่ต้องผ่านการหลับนอนไม่นับกรณีท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามที่เป็นกรณีเฉพาะคือการที่เราบอกว่าพระเจ้าสร้างชีวิตมนุษย์มันไม่หักล้างต่อการเขาได้ค้นคว้าในเรื่องของการแพทย์และยิ่งไปกว่านั้นในศาสนาอิสลามนั้นมีระบุถึงรายละเอียดขั้นตอนของการตั้งครรภ์ในท้องของผู้หญิงด้วยซ้ำไป วันนี้มนุษย์สามารถเข้าถึงขั้นตอนของธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างขึ้นให้เป็นระบบระเบียบขึ้นมาเนี่ยได้ในหลายๆวิชาความรู้แต่ก็ไม่ทั้งหมดและที่ได้อยู่นั้นอาจจะมีการเข้าใจผิดจากตัวมนุษย์เองก็ได้ในอนาคตข้างหน้าในคัมภีร์อัลกุรอานพูดถึงเรื่องของการโคจรของดวงอาทิตย์พัฒนาการของเด็กในครรภ์พูดถึงว่าเพศของเด็กเนี่ยถูกกำหนดมาจากอสุจิของผู้ชายด้วยไม่ว่าเราจะไปค้นคว้าว่าอสุจิเนี่ยของเพศชายเนี่ยมีโครโมโซม XY หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับการค้นพบอันนี้ไม่มีผลเลยแม้แต่นิดเดียวในการปฏิเสธการเป็นพระผู้สร้างเข้าใจไหมครับว่าวิทยาศาสตร์มันคือศาสตร์ที่ศึกษาถึงธรรมชาติหรือสิ่งต่างๆรอบตัวตนของเราภายในจักรวาลภายในเอกภพเนี่ยซึ่งศึกษาเฉพาะสิ่งที่มันไปถึงได้ ถ้าสิ่งที่มันไปถึงไม่ได้โดยตัวเนี่ยเขาไม่ศึกษาตั้งแต่รุ่นแล้วเคยเห็นไหมนักวิทยาศาสตร์จะมาศึกษาเรื่องการมีอยู่ของนรกอ่ะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ถือว่าศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ไปไม่ถึงจุดนั้นแต่แรกแล้วแต่ประเด็นก็คือการที่วิทยาศาสตร์เนี่ยไปไม่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นคำตอบไปในตัวไหมว่าจุดนั้นไม่มีอยู่ คือมันต้องถามในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าตกลงความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมี limit ไหมมันมี limit ของเขตแดนของมันไหมคือมันถูกจำกัดไหมหรือมันไม่มีจำกัดเลยมันจะไปไหนก็ได้มันจะศึกษาอะไรก็ได้หมดถ้าเราบอกว่ามันไม่มี limit เลยเนี่ยก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์อีกแต่ถ้าเรายอมรับว่าวิทยาศาสตร์คือการศึกษาถึง สิ่งรอบกายของเรานะครับในสิ่งซึ่งขอบเขตความสามารถของวิทยาศาสตร์สามารถเข้าไปถึงได้นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีสิ่งหนึ่ง ที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไปถึงไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งใดที่ศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ไปถึงไม่ได้มันเป็นคำตอบบอกเราว่ามันไม่มีอยู่ไอ้ข้อสรุปเนี่ยเอามาจากไหนนี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะข้อสรุปแบบนี้นี่เป็นปรัชญานะครับแยกดีๆนะครับไอ้เนี่ยที่เรากำลังสับสนอยู่ว่าบางครั้งเราเอาอะไรต่อมีอะไรต่างๆมาปนกันเป็นวิทย์หมดจนกระทั่งเราลืมคิดไปว่าจริงๆมันคือปรัชญาเช่นครั้งหนึ่งเราเคยเห็นไฟอ่ะแล้วเราก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมมันร้อนอ่ะสมมติเราเปรียบเทียบว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นคนป่าเราเห็นไฟมันจะปะทุเวลามันอยู่ใกล้สิ่งหนึ่งแล้วมันก็ร้อนแต่เราก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมมันถึงปะทุเพราะความรู้เราไม่ถึงตอนนั้นเรายังเป็นคนป่าอยู่อะไรคือกลไกที่ทำให้ไฟมันร้อนและก็ปะทุพอถึงวันหนึ่งเราเกิดการค้นพบทางความรู้ที่ เข้าถึงกลไกของไฟได้เราเข้าไปถึงกลไกของไฟเราเข้าใจว่าทำไมไฟเนี่ยเวลามันไปเจอตรงนั้นตรงนี้เจอน้ำมันมันยิ่งปะทุมันเจอสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงของมันมันถึงปะทุและความร้อนในตัวของมันมีธาตุอะไรอยู่เราค้นพบคำอธิบายมันได้การค้นพบอันเนี้ยมันบอกอะไรเราอะถ้าคุณบอกว่ามันบอกแค่ว่ามันเป็นอย่างไรเราก็ไม่เถียงเข้าใจไหมครับอันนั้นน่ะคือวิทยาศาสตร์ครับวิทยาศาสตร์ทำหน้าที่ตอบเฉพาะสิ่งที่ตัวเองเข้าถึงแต่ถ้าคุณค้นพบกลไกของไฟค้นพบกลไกของอะตอมค้นพบกลไกของ แรงโน้มถ่วงและคุณบอกว่าคำตอบที่ได้ก็คือพระเจ้าไม่มีอยู่คือสิ่งซึ่งไม่ผ่านขั้นตอนแบบนี้จะต้องไม่มีอยู่อันนี้ไม่ใช่วิทย์นี่เรียกว่าเป็นปรัชญาแล้วครับคุณกำลังเอาสิ่งหนึ่งไปเป็นข้อสรุปของปรัชญาตัวใหม่ที่เรียกกันว่า empiricism แยกดีๆนะครับนี่เป็นปรัชญานะครับ
สามารถรับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube นะครับ โดยพิมพ์คำว่ารายการพิเศษ พระเจ้าและวิทยาศาสตร์